มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานานแล้วจากผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งเคยเป็นนางข้าหลวงเป็นเด็กที่เติบโตอยู่ในพระราชวังสวนดุสิตเล่าเรื่องผีพรายในวังสวนดุสิตไว้ดังนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นภายในรั้ววังในสมัยรัชกาลที่ 5 ครั้งที่พระองค์ท่านย้ายวังมาประทับที่พระราชวังสวนดุสิต ในรัชสมัยของพระองค์ท่านพระราชวังสวนดุสิตปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆว่ากันว่าสวยงามราวกับเมืองสวรรค์เลย ภายในรอบบริเวณพระราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอกไม้ผลร่มรื่นทั่วบริเวณพระราชวัง เมื่อถึงฤดูผลไม้ออกดอกออกผล ลูกดกมากมายทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ห้อยระย้าเต็มต้นเลย มีทั้งฝรั่งทับทิมมะม่วงกระท้อน และก็ยังมีอีกหลายชนิด เมื่อมีมากมายเช่นนี้ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววังมือดีทั้งหลายทั้งที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นนั้นถูกขโมยสอยเอาไปกินเป็นจำนวนไม่น้อยจนเป็นที่ผิดสังเกต ผลไม้หลายๆลูกยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ครั้งนั้นเรื่องขโมยผลไม้ในวังนั้นก็กลายมาเป็นเรื่องใหญ่ ถึงขนาดพระองค์ต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยตัวของพระองค์เอง แล้วก็ตรัสว่าไม่น่าจะใช่ฟันของกระรอกกระแตน่าจะเป็นฟันของคน ที่มาแทะเสียมากกว่า เห็นจะต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้ได้ จึงมีการตั้งรางวัลในการจับขโมยเป็นเงินถึง2 ตำลึงในสมัยนั้น พอตกกลางคืน บรรดาข้าหลวงนางกำนัลและก็มหาดเล็กก็ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลย เพราะต้องคอยดักซุ่มจับขโมยเพื่อหวังเงินรางวัล และการซุ่มจับก็จะมาอยู่กันเป็นกลุ่มๆ หลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใคร พบร่องรอยของเจ้าหัวขโมย แต่ก็ไม่มีใครท้อยังคงตั้งหน้าตั้งตาอดหลับอดนอนรอจับเจ้าหัวขโมยต่อไป เพราะต่างก็อยากจะรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าหัวขโมยใจกล้าผู้นั้น แต่ในยามดึกๆเช่นนั้นทั่วทั้งวังมันก็เงียบสงัด วังเวงเย็นเยือกชวนให้ขนลุก ทำให้พวกที่มาดักจับขโมยนั้นรู้สึกหวาดระแวงอยู่เหมือนกัน เพราะที่วังแห่งนี้นั้นร่ำลือกันมานานแล้วว่ามักจะมีผีเด็กไว้ผมจุกออกมาวิ่งเล่นในตอนค่ำคืนอยู่บ่อยครั้ง ใครดวงตกก็จะได้เห็น การดักจับหัวขโมยนั้นก็ยังคงดำเนินการต่อไปทุกคืน บางคืนก็เจอเรื่องให้ขำเมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีหลายกลุ่มหลายตำหนักเลยมาซุ่มจับขโมยแล้วก็มีการสงสัยจับกันเองระหว่างพวกที่มาซุ่มจับ จนเกิดอลเวงไปทั้งวังเพราะที่แท้แล้วไม่ใช่กลายมาเป็นพวกเดียวกันและขนาดช่วยกันดักจับอยู่ทุกคืน อย่างน่าประหลาดที่ผลไม้ก็ยังคงหายอยู่เช่นเดิมแถมบางลูกที่ห่อกระดาษไว้อย่างดีก็ถูกเด็ดไปจนได้ กระทั่งคืนหนึ่งเล่ากันว่าเป็นคืนของเดือนมืด ทั่วทั้งพระราชวังนั้นก็เงียบสงัดแต่พวกชาววังก็ยังคงดักจับเจ้าหัวขโมยอยู่เช่นเดิม ชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้กับต้นฝรั่ง ซึ่งกำลังออกผลเต็มต้น ใกล้ที่จะสุกเต็มที่ และต้นนี้เองเป็นต้นเดียวกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นั้นเคยทอดพระเนตรพบร่องรอยที่แตะทิ้งไว้ คืนนั้นพอดึกสงัดก็ปรากฏว่ามีเสียงประหลาด พร้อมกับมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางฝั่งต้นฝรั่ง ทำให้ชาววังผู้กำลังซุ่มเฝ้าดูเพื่อที่จะจับหัวขโมยนั้นต้องตกใจ หัวใจเต้นแรงแทบจะออกมานอกอกเพราะว่าได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากสระน้ำข้างต้นฝรั่ง ทันใดนั้นก็เห็นเป็นร่างดำๆขนาดเด็กวัยรุ่น ปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่งนั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายหิว พวกข้าหลวงนางกำนันที่เฝ้าคอยดักจับหัวขโมยต่างก็วิ่งกรูเข้าไปล้อมรอบอยู่ใต้โคนต้นฝรั่งนั้น หวังว่าจะดูหน้าหัวขโมยให้ชัดๆสักที จึงต่างพากันร้องเรียกขู่ให้หัวขโมยนั้นลงมาจากต้นฝรั่งร่างดำปราดเปรียวก็ยังคงเฉยเหมือนกับไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียก ร้องเรียกอยู่พักใหญ่ๆ เจ้าร่างดำนั้นมันก็ไม่ลงมา จนในที่สุดเงาดำบนต้นฝรั่งก็กระโดดตุ๊บลงมา ข้าหลวงชายพากันตะครุบจับแต่ก็จับไม่ได้เพราะว่าตัวนั้นลื่นเป็นเมือกแถมยังว่องไวปราดเปรียวผิดปกติมนุษย์ธรรมดา เจ้าตัวดำเป็นเมือกวิ่งหนีไปทางสระน้ำในทันทีก่อนที่ใครจะคาดคิด เจ้าหัวขโมยก็ได้กระโดดพรวดเดียวลงไปในสระเลยแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตา แม้จะรอให้เจ้าหัวขโมยนั้นโผล่ขึ้นมาหวังว่าจะจับไปรับรางวัล ก็ไม่ปรากฏร่างดำๆโผล่ขึ้นมาอีกเลย ทันใดนั้นทุกคนที่ยืนดูแบบเงียบๆอยู่ที่ขอบสระต่างก็ได้สติเมื่อมีนางข้าหลวงคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยเสียงแหบแห้งสั่นเครือว่า งั้นก็ผีนะสิ แต่เสียงที่ทุกคนได้ยินเหมือนเสียงที่ดังก้องว่าผีผี เมื่อได้สติว่าถูกผีหลอกแน่แล้ว ต่างก็ถอยรูดห่างออกมาจากขอบสระ ร้องลั่นขวัญผวาวิ่งกระเจิดกระเจิง ต่างชิงกันหลบไปที่พักด้วยความโกลาหลอลหม่าน งานนี้ทุกคนก็เลยชวดเงินรางวัลเพราะว่าไม่มีใครสามารถจับหัวขโมย ที่ไวดุจประหลอดตนนั้นได้ นอกจากจับไม่ได้แล้วแม้แต่หน้าก็ไม่มีใครเห็นมีสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้ก็คือกลิ่นตัวที่เหม็นหึ่งกลิ่นสาบนั้นรุนแรงมากคล้ายกลิ่นคนตายที่ตายมาช้านานแล้ว